ทำไมถึงตัดสินใจกลับไปในที่ที่มันอาจจะสร้างแผลให้เรา
บอกเพชรเสมอว่าเมื่อวันไหนที่จิตใจเราแข็งแรงเราจะกลับไปเพื่อขอบคุณสถานที่ตรงนั้นที่เรากลับมาได้
กลับมา หลากคนเดินในรอบครบรอบเกือบปี
มันเป็นกึ่งฮันนีมูนโบ
อืม
รถทริป
น้อง รถเป็นไรอ่ะ
หาจุดหมายใหม่ก็คือ
หลวงพระบาง
หลวงพระบาง
เราไม่เคยข้ามแดนโดยการใช้ รถ ด้วยกันมาก่อน
แต่ตอนนั้นที่เห็นแผนที่อะเพชรไม่คิดว่ามันยากเลย
ตรงยาวอย่างเดียว
สบาย
รู้สึกยังไงกับการข้ามด่านครั้งแรก ขับรถ มีสติกเกอร์ ไทยแลนด์
เพชรไม่แน่ใจว่ามันคือควันหรือมันคือฝุ่นนะพี่เพชรมองไม่ชัดแต่พี่ช่วยจอดรถได้ไหม
ได้ยินเสียงตอนวิที่7วิที่8เราก็สตันแล้วก็ยืนมองไฟมันลุกขึ้นมา เรารู้ตัวอยู่ว่าเราร่างเราอยู่ตรงเนี้ยแต่เรางงกับเปลวเพลิงของมันแล้วเราแบบ ได้แต่แบบยืนว่าใช่เหรอวะ ก่อนเดินทางทริปใหญ่ก็ตรวจ maintenance รถแล้วก่อนขับเมื่อเช้าก็เช็คทุกอย่าง มันไปได้ไงวะ แล้วกูเกือบตายได้ไงวะอะไรเงี้ยครับ
ตอนที่รถมันไหม้อะ เพชรยังไม่ได้คิดถึงพาสปอร์ตอะไรพวกนั้นเลยอะพี่ปุ้มคือเพชรแค่รู้สึกว่าโอ้โหโชคดีมาก
รอดมาได้
ที่ออกมาทัน
สักพักนึงก็เจอรถคนไทยเขาก็เหมือนมาคุยว่าน้องโอเคกันไหมบอกโอเคครับโอเคบอกสิ่งที่น้องต้องทำคือน้องต้องกลับไปที่ด่าน ให้ได้ก่อน6 โมง
เพชรว่าต้องขอบคุณคนไทยมากๆเลยเหมือนกันเขาไม่ได้คิดอะไรเลยนอกจากอยากจะช่วยเหลือเรา 100% อะว่า อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไทยกันนะแต่ตอนนี้เราต้องผ่านฝ่าที่แบบ ที่รถมันไหม้ตรงนั้นก่อนอะ
เพราะจังหวะไปอ่ะเพชรนั่งอยู่ริมกระจกฝั่งซ้ายเขาก็เลยได้เห็นรถกำลังไปอยู่ แต่จำได้ว่ารถมันไปช้าเพราะมันค่อยๆเลี้ยงแล้วเราก็รู้แล้วว่าโอ้โหมันใจมันหายไปเลยแต่แล้วก็ พอหลุดปุ๊บรถเงียบกิ๊บ
หันไปบอกพี่ชอนว่าพี่ชอน เฮ้ยพี่เพชรลืมแหวนอยู่ในนั้นอะไรเงี้ย
ใจหายไปอีกวูบใหญ่เพราะรู้สึกว่าโอ้โหมัน story ทุกอย่างแบบน้ำพักน้ำแรงอะเรื่องนึงแต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคุณค่าทางจิตใจขั้นสูงอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ก็รู้สึกว่าแบบมองหน้าเขาแล้วแบบว่า ดีแล้วที่เราไม่โทษกัน
พี่พิมพ์ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวพี่อ่ะจะไปรับที่ตม.ลาวนะ
พี่พิมพ์แบบเปรียบเสมือนเป็นคนสุดท้ายที่ส่งข้ามแดนแล้วเป็นคนแรกที่จากแดนลาวที่เราเจอ
เข้าไทย
เขาบอกเราต้องไปร้านสะดวกซื้อไปเซเว่นก่อนแต่เราไม่มีตังค์คือเราไม่มีตังค์เลยของทุกอย่างเราไหม้ไปหมดแล้ว
ใจตอนนั้นเราเป็นไงบ้าง
ตอนนั้นหูดับยืนงงไปหมด
เหมือนคนบ้านไฟไหม้อะพี่ปุ้มเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่เรานีดแล้วอะ
ยืนงงจนพี่บอกมา
เดี๋ยวพี่จัดการให้
พี่จัดการให้
ใช
พอเขาเคลี่ยร์ปุ๊บเขาเดินพาเราต่อเลยบอกต้องกินข้าวพี่บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการให้พี่ช่วย
ไปทานข้าว
เราก็ไม่ได้คุยอะไรก็ไม่ได้กินอะไรเลยถ้าไม่ได้กินแล้วก็พี่พิมพ์ก็บอกเดี๋ยวพี่พาไปส่งที่พัก
แล้วก็นอน
จำได้ว่านอนไม่หลับ
มันหนาวมากๆเลยเนาะ
มันเย็น
ใช
มันรู้สึกจิตมัน
่ ใช่
สมาธิไม่ดีมันรู้สึกมันได้ยินเสียงอะไรมันจะผวาไปหมด
ไม่ดี แต่ตอนนั้นน่ะเรารอนอนเพราะเราจะไปเอารถกลับมา
รอแต่รุ่งเช้าให้ฟ้ามัน สว่างขึ้นแล้วก็
อืม
ไปทำทุกอย่างสน.ฝั่งเพชรก็โทรไปหาคนที่เชียงรายแม่ก็ส่งคนที่เชียงรายมารับเรา เขาก็อยู่กับเราจน พบค่ำจนรถเราข้ามกลับมา เราต้องกลับแล้วเราก็บอกพี่พิมพ์ขอบคุณมากแบบทุกอย่างที่เขาช่วยเราเราขอ เบอร์บัญชีหรืออะไรเงี้ยเขาไม่ให้อะไรสักอย่างเลยเขาบอกแค่มีโอกาสทำก็กลับมาแล้วก็
มาเจอกัน
หวังว่ามาเจอกันหวังว่ากลับไปอ่ะไม่ต้องตอบแทนไม่ต้องให้อะไรขอแค่ไปทำสิ่งดีๆ สำหรับผมมันทัชชิ่งใจผมมากๆผมรู้สึกว่าแบบ แค่ มีโอกาสรอดมาแล้วอ่ะมันก็ต้อ
อืม
งทำในสิ่งที่ดีเพื่อให้คุ้มกับโอกาส
พี่ว่าพี่ไปสุดได้แค่ตรงนั้น
เออใช
ว่าไป่สุดพี่ไปไกลกว่านั้นไม่ไหว
อืมอืม ก็เนี่ยเห็นแล้ว เห็นแล้ว คือเนี่ยพอมันเป็นป้ายมันก็คือต้องพอถึงตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเลนไปทางฝั่งซ้ายก็คือเข้าลาวแล้ว
อืม
อะไรแบบนั้น
อืม พี่ว่าเราก็เก่งมากนะ
อืม
นี่เราเดินมาไกลมากนะจากจุ
อืมอืม
ดตรง นั้นเหมือน1 ปีที่ผ่านมาเรา เดินผ่านมันมาได้ไกลแล้วเราก็กล้าที่จะ
มาอีกแล้วเหรอ
<laughs>
<laughs>
ก็เก่งมากเพชรเก่งมาก จะรู้ป่าวว่าตอนนี้เรายืนกันเมื่อกี้คือตอนรถเราไฟไหม้อะที่เรายืนกันสองคนกลางถนนอะ
อืม
แล้วพี่ก็บอกไม่เป็นไรเพชรอย่าหันไปมองมัน
อืม
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วพี่แต่พี่รู้สึกวันนี้มันเปลี่ยนเหมือนเรา ผ่านมันมาแล้ว เนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้ก็เก่งมากแค่นี้เก่ง มากละเก่งมาก ไม่ นะ
พอก่อน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพอก่อนนะ
แค่นี้พักละไม่ถ่ายละ ไปเดินกลับเนี่ยไม่ถ่ายละ
พอก่อนไม่ไหวเหนื่อย
ไม่เป็นไร โอเค
แต่กลายว่าพอมาเข้าป้ายเชียงรายเนี่ยมันคือหนึ่งที่แต่งงานที่ที่เราเดทกันทุกปีอะไรเงี้ยมันเริ่มแบบมันเป็นที่ safe zone สำหรับเรา เมธก็วิ่งเข้าไปกอดแม่ร้องห่มร้องไห้กันแม่ก็บอกนอนพักก่อนเนาะผมได้แต่ยกมือแบบ ขอโทษครับผมขอโทษมากๆเขาบอกไม่เป็นไรแค่พาลูกเขากลับมาก็ดีแล้วตื่นเช้ามาก็เลยได้ไปนั่งคุยกับคุณแม่แล้วเขาก็
ได้คุย
ฟังทั้งหมดที่เกิดแล้วเขาก็สอน ถ้าให้เลือกระหว่างชอนไปนั่งอยู่ตรงนี้แล้วอะ กับเพชรได้แหวนอะเป็นเรื่องอะไรเลือกพี่ชอนสิแล้วถ้าชอนเลือกไม่มีรถ แต่มีเพชรเลือกอะไรก็เลือกเพชร แล้วชอนคิดว่าศักยภาพของเราทั้งสองคนในอนาคตข้างหน้าจะไม่เพียรพยายามที่จะ หามันมาได้หรอ แล้วสิ่งที่สำคัญมากกว่าชอนจะไปกลัวอะไร ในเมื่อชอนมีเพชรจริงๆอยู่
เออ
ซึ่งคำนี้โอ้โหผมว่าจริงชอนมีเพชรจริงๆอยู่ที่ไม่ใช่แค่ไอ้เม็ดเพชรเม็ดเพชรนั้นมัน มองให้มากชัดไปกว่านั้นว่าเรามีสัญญา แห่งความเชื่อมั่นศรัทธาในชีวิตคู่ คุณแม่ก็บอกว่าถ้าอยู่แบบนี้มันจะซมไปนาน ไปเชียงใหม่ไปพักผ่อนไปในที่ที่ใกล้เคียงหรือและที่ที่อยากไป อยู่แบบโง่ๆไปเลยที่พักเดียวนอนทั้งวัน
เออนอนทั้งวัน
4-5 วัน
4 วัน
กลายว่าอันนั้นอ่ะ เดี๋ยวร้องไห้ เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวสนุกได้เล่นน้ำตกอ้าวมาซึมกันอีกละ เดี๋ยวแพนิค เจอเสียงพลุก็กลัวเหงื่อออกแบบ
เออ เออ
มาเริ่มแบบรู้ใจตัวเองจริงคือตอนที่อยู่เชียงใหม่แล้วก็ไปร้านหนังสือร้านหนึ่ง เพชรเราทำหนังสือให้กันไหม เราเลือกมาคนละเล่ม แล้วเพชรก็ใช้เวลาแบบ2 ชั่วโมงกว่า เหมือนปั๊มเป็นวันที่เอาปั๊มของเขาปั๊มเป็นเขียนวันที่1 2อะไรเขียน memory อะไรบางอย่าง แล้วก็เพชรก็ยื่นสมาพี่ชอนเขียนให้หน่อย เขียนอวยพรหน่อย
นี้แล้วก็
เคล็ดลับเคล็ดลับ
เคล็ดลับของการอยู่ด้วยกันเคล็ดลับเคล็ดลับเคล็ดลับ เคล็ดลับของความเครียด เนี่ยไดอารี่เละเทะไปหมดเลย
พี่ลืมไปปะอันเนี้ย อันนี้
เออใช่
เออจริงๆสมุดเล่มเนี้ยได้
เฮียพูดแล้วจะร้องไห้
โอ้เอาเปลี่ยนไปก่อนเปลี่ยนไปก่อน
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลืมความรู้สึก ตอนแรกจะปั๊มวันเกิดเหตุคือ29
อืม
ธันวาแต่ว่าเพชรบอกว่ามันหนักไปหน่อย
อืม
แค่ให้เริ่มต้นวันที่เรามีความเหมือนเริ่มต้นใหม่กับชีวิต
เริ่มต้นวันนั้นวันที่ 6
ก็คือวันที่ 6 เดือน 1 2024 ของปีนี้ พี่ก็เขียนว่า ขอมอบสมุดเล่มนี้ไว้เตือนความทรงจำว่า ชีวิตเรามีค่าเสมอในทุกๆวัน
เปลี่ยนไปก่อนนะ
ไอ้เหี้ยว่า นั่นแหละ ขอให้ได้ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า
อืม
แบ่งปันช่วยเหลือ เรียนรู้ทุกข์ และสุขอยู่เสมอ และไม่ว่าชีวิต
พี่รู้สึกว่าอุบัติเหตุครั้งเนี้ย มันพรากทุกอย่างมาจากพี่มันพรากความ สัมพันธ์ มรดกชิ้นเดียวที่พี่มี relationship กับคุณปู่
อืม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 
มันพรากของทำมาหากินของพี่
อืมอืม
มันพรากความมั่นใจ
อืม
มันพรากจุดยืน
อืม
มันพรากความ กระตือรือร้นในการตั้งเป้าหมาย
อืมอืม อืม เพชรรู้สึกภูมิใจในตัวเองและพี่ฌอห์ณมากๆว่าเอ้ยเราทำได้ในสิ่งที่มันก็ไม่ได้ง่ายกลับไปอ่ะเพื่อไปเรียนรู้กับมันอีกด้วยซ้ำอะว่าเหตุการณ์เราเจออะไรมาบ้างอ่ะ มันก็เป็นการโตขึ้นในอีกระดับหนึ่งด้วยอ่ะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันผ่านมาได้ จริงๆมันก็ดีนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันทำให้เพชรเห็นว่าช่วงเวลาเปลี่ยนไปทุกอย่างมันก็เปลี่ยนอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วว่ามันก็คือ มันก็เป็นอีกแค่เรื่องหนึ่งของชีวิตที่มันเป็นความทรงจำอ่ะแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกว่าจะจำแบบไหนและเราจะอยู่กับมันยังไง
ก็ต้องขอบคุณกันและกันคือสิ่งหนึ่งที่แปลกใจมากคือเราไม่ทะเลาะกันเลยเราไม่โทษกันเราไม่มีการที่แบบเพราะเธอนี่รถเธอเพราะเธอขับ
สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือผมว่า เราแข็งแรงขึ้น ยังบอกเพชรแล้วว่าโอ้โหต่อให้ปัญหามันจะหนักนะ เราก็จะรู้สึกว่าถ้าเราผ่าน เหตุการณ์นี้มาได้อะ เราก็จะผ่านมันไปได้อีกซึ่งอนาคตแน่นอนมันคงมีปัญหาอีกเยอะ
ก็ขอบคุณพี่ที่พี่แบบเข้มแข็งในหลายๆเรื่องอดทนกับมันได้แล้วพี่ก็เข้าใจกับมันได้ว่าแบบเออทุกคนมันมีมุมนี้ของชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ใช่พี่ฌอห์ณอะเพชรก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง
คำนี้จะก้องอยู่ในชีวิตพี่ตลอดไปก็คือ
อืม
จะเสียดายในสิ่งที่มันเสียไปแล้วทำไมในเมื่อ
อืมอืม
appreciate ในสิ่งที่มีอยู่
อืม
มันก็จริงนะเรายังเหลือกันและกันน่ะ
จะเสียใจไหมถ้าไม่ได้กลับไป
เสียใจ
เสียใจนะเสียใจ
เสียใจเพราะว่ารู้สึก
ผมรู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูก
ที่ถูก
มากๆแล้วเป็นการตัดสินใจที่เราต่างคนต่างภูมิใจที่เราตัดสินใจทำสิ่งนั้น มันไม่ค่อยมีหรอกเนาะของการที่คนเรากลับไปในที่ ที่เราเจ็บปวด เพื่อขอบคุณแล้วก็
ขอโทษ
ขอโทษ
เพชรก็อยากที่จะมาอโหสิกรรมขอขมาด้วยอันนี้ก็เป็นความตั้งใจส่วนตัวที่อยากจะกลับไปที่เดิมอย่างที่สองคืออยากจะกลับไปเยี่ยมเยียนพี่พิมพ์ ในการสูญเสียของเพชรอะเพชรเจออะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่ากับการที่เพชรแค่ส่งไปให้เขาว่าพี่พิมพ์เพชรมีปัญหานิดหน่อยแต่สิ่งที่เขาทำอะพี่ปูเหมือนเขากระโดดมาช่วยเพชร 100% อะ สิ่งที่เพชรได้เจอคนคนนี้มันทำให้เพชรรู้สึกเติมเต็มกับชีวิตมากๆและหลังจากนั้นอะมันทำให้เพชรเปลี่ยนมุมมองหรือเปลี่ยนวิถีชีวิตไปอีกเยอะมากๆอะค่ะ
ซึ่งเราก็อยากจะบอกเขามากๆว่าไอ้เพราะการที่เขาพูดแบบนั้นนั่นแหละ ว่ากลับไป แค่ไปทำสิ่งดีๆมันก็ เป็นการขอบคุณแล้วก็พี่ก็ดีใจแล้วผมก็จะบอกไอ้นั่นน่ะเชื้อนั่นแหละที่ พี่ส่งไม้มาให้เราเราเลยได้มีแรงต่อ
จบทริปนั้นยังไงบ้างคะ
จบทริปนั้นคือเราได้กลับมากินข้าวกันแต่ครั้งนี้เราได้กินข้าวจริงๆผมว่าภาพมันคงฟ้องแหละที่ว่าเราอ่ะปลดล็อกอะไรบางอย่าง ให้ตายยังไงเราจะไม่ร้องเพลงอะไรแบบนั้นออกมาแน่นอน
ซึ่งถ้าพูดตรงๆอะค่ะก่อนหน้านี้เพชรไม่อยากพูดถึงมันเพราะเพชรไม่อยากเล่าถึงมัน แต่อันเนี้ยเพชรรู้สึกว่าอย่างน้อยการเล่าของเราวันเนี้ยมันเป็นประโยชน์ได้อะก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเพชรพร้อมที่จะเล่า เพชรเชื่อว่าวิดีโอหรือสารคดีตัวเนี้ยมันก็จะมีส่วนช่วยไม่มากก็น้อยอะให้กับอีกหลายๆคนว่าโอเคนะเขาอาจจะเดินทางปีใหม่อาจจะเดินทางกันเองแต่สิ่งที่เขาต้องคิดมีอะไรบ้าง1 2 3 4อย่างเงี้ยเพื่อให้อย่างน้อยอะมันเป็นการดึงสติเขาด้วยนะว่าเฮ้ยความปลอดภัยอะสำคัญ
แต่วันนี้เราก็ได้ค้นพบอย่างหนึ่งว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้นัดหมายมันแต่สิ่งที่สำคัญคือคนรอบข้างที่จะ อยู่คอยประคับประคองผมรู้สึกกับเพชรโชคดีที่เรามีสิ่งแวดล้อมที่ดีหลังจากอุบัติเหตุเราโชคดีมากที่เจอพี่พิมพ์เจอคนไทยที่ให้ความช่วยเหลือเจอผู้ปกครองที่คอยให้สติไม่งั้นชีวิตเราคงพัง แต่เราแค่รู้สึกว่าไม่เป็นไรเริ่มใหม่ มันอาจจะไม่ใช่ปีที่ดี แต่มันจะไม่แย่ไปกว่านี้อะไร
1 2 3